ใส่พริกที่เราหั่นแฉลบลงไปค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะแค่เลจะพาทุกเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูผัดเห็ดรวมเจค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงกินเจเนาะหลายๆคนก็ทานเจกันนะคะ วันนี้ก็แค่เลมีเมนูผัดเห็ดรวมมานำเสนอค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมวิธีทำก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแคเลด้วยนะคะ วัตถุดิบค่ะก็จะมีเห็ดหอมแช่น้ำค่ะ มีพริกจินดานะคะ หั่นแฉลบนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดชิโมจิขาวค่ะ เห็ดนางฟ้าค่ะ แล้วก็จะเป็นเห็ดหูหนูดำค่ะ ค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะเลยนะคะ เมื่อน้ำมันพืชร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมที่แช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ ใส่ลงไปผัดก่อนค่ะ ค่ะเมื่อเห็ดหอมนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่เห็ดหูหนูค่ะ ใส่เห็ดหูหนูลงไป ตามด้วยเห็ดชิเมจิค่ะ เห็ดชิเมจิขาวนะคะ แล้วก็เห็ดนางฟ้าค่ะ น้ำเปล่าไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าเห็ดชิเมจิกับเห็ดนางฟ้าเนี่ย เดี๋ยวเมื่อเขาโดนความร้อนสุกแล้ว น้ำเขาจะออกมาเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลทราย อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ หรือซอสเห็ดหอมนั่นเองค่ะ แบบเจเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เห็ดของเราสุกไม่นานค่ะ เห็ดสุกง่ายค่ะ ค่ะ เห็ดของเราก็สุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่ พอเห็ดสุกน้ำเห็ดเขาก็จะออกมาเองนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำเปล่านะ ใส่พริกที่เราหั่นแฉลบลงไปค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ผัดเห็ดรวมเจค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดเห็ดรวมเจนะคะ น่าทานไหมคะ วิธีทำง่ายๆค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ออกจากบ้านก็ลำบากเนาะ ก็ใครกินเจนะคะ ก็ต้องซื้อมาทำเองนะคะ ก็วิธีทำผัดเห็ดเจนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ ลองเอาไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องแค่เล Channel ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ